เรามุชเปอร์มุชเปอร์
เอา เอามุชเบอร์ตัญญาตุก็ศิลปีเดียวกันเนาะเล
ศิลปีอะ
ศิลปีเดียวกันเลิก
ศิลปีเนี่ยปะทออะไรเนี่ย
ไปจอกันแล้วเดี๋ยวเลยซาเกนะซาเก อันเดียวซาเกสู้เกจังมั้งไปไงธรรมดาจะบ่
หนึ่งโกเลียต้องโกมั้ย
ไอ้จีโกเล่
อ๋อโกเลียเออเนี่ย
อืม อามีอามีอามีโดซาตุยามีเลย เอามาแล้วสักวิเพื่อน
สวัสดีครับวันนี้เจอดีเจจระเข้
สวัสดีครับพี่ชายผมนะ
ผู้ หวังดีกับทุกคนเนาะ
ครับสวัสดีครับทุกคน
เนี่ยสุคือสักคือเวลาเฮาและพี่เอ
อืม
ที่ดีๆเชียงใหม่แล้วกันเวลาที่เล่นเดือเลียว
เออที่ดีใช่ไหม อืม
เออเนาะ อยู่สักวีนะเปลือกอะเปลือก
แม่ ก็นั่นก็มามาพ่อหน่อยคี
เออ
ก็นั่นมามาพ่อหน่อยคีมั้ง
ของกินน้ำบ้านเฮา
ของกินในบ้านเฮา
ชนเผ่าน้ำบนดอ
ชนเผ่าในบนดอย
ย อาหารอร่อ
อาหารอร่อย
ย ก็ลองมาชิมด
ก็ลองูมาชิมดู
พี่น้องไทยใหญ่
พี่น้องไทยใหญ่
ก็คืออาหารนาจีนลุง
คืออาหารนั้นจริงลุง
พี่น้องลาห
พี่น้องลาห
ู ก็คืออาหารสัจจอ
ู ก็คืออาหารสารจอ
พี่น้องอาคา
พี่น้องอังคา
ก็คือไง ยามผักกาดดอง
ยามพากาดอ
พี่น้องปลากระยอ
พี่น้องปลาเกยอ
ก็คือหน้าตาหน้าพ่อพ่อ
ก็คือในตาพอพอ
พี่น้องลีซ
พี่น้องลีซู
ู ลาจือนาแบแบ
ลาชื่อเนี่ยแบแบ
พี่น้องละเวอ
พี่น้องลาเวอ
ตกสะเบือง
อาโตซาเบือ
พี่น้องนาอิวเมียน
พี่น้องในอีเมีย
ต้มผักกาดมาลำด
โตพังีกับมาลำดี
พี่น้องขาชิน
พี่น้องคันชิง
ลาบจิ้นงัวนะจิ้นควา
ลาบจีวรจิกควาย
ย พี่น้องดาราอัง
พี่น้องดาราอัง
ห่อนึ่งหมูใส่หน่อไม้
หอนื้อมุงละใส่น้องไหม
ต้มไก่ดำสมุนไพร
โตไก่ดำใส่หมองปลาย
ก็คือพี่น้องชนเผ่ามง
ก็คือพี่น้องชาวเผ่ามง อ่ามิสตาร์
วันนี้เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับนอน
อืม
เป็นจังหวัดนิดหน่อยไม่ได้เป็นอำเภอ
ไปวัด นะ คราวนี้เขาไปวัดนะไม่ใช่ไปอำเภอ
อืม
ถ้าไปอำเภอก็มาเนี่ยจะเลิกคุยท่านอำเภอเนี่ย
แน่
นี่
เอาจระเข้สักเพลง
โอ้ย ลูกพี่ร้องผมจะช่วยร้องผมร้องเพลงบ่ค่อยจ้างช่วงนี้
นั่นแหละไปแต่งที่บ้านชาตรีแหละ
แต่ว่าชาตรีนี่มาเมินแล้วจำบทก็ได้แล้ว
เราตอนนี้เราอยู่บนดอยลงมาในเมืองเนาะ
อืม
อันนี้อยู่ในอำเภอสันทรายครับ
แล้วก็บนเลือสักใส่เนาะ
ที่ดีเดียนเชียงใหม่
ที่ดีๆเชียงใหม่รัก
วันนี้เรามาดูที่ดินเนาะ
ครับ
อืม
ที่ดีๆเชียงใหม่ราคาเจ้าของ
จะซื้อ ซื้อประมาณสัก เธอจะซื้อเท่าไหร่
อ๋อผมจะซื้อไม่เยอะจะซื้อสัก ให้ลูกให้หลานสักหกสิบตารางวาพอ
อ่า
เพราะว่าผม มีเงินบนหน้าเด้อแน่
เราจะซื้อหนึ่งไร่นะครับลงมาเนี่ย
เออเออ
เอาสตาร์มาใส่ถุงเนี่ยนี่
อืมหนึ่งไร่
ให้ชอบได้เจ๊หมอให้ปุ๋ยตลอด
เออให้ไปตลอดให้สกอร์ไปตลอดเลิกกี่แมวตลอดไปบะก็จะสาเก
อืม อืม
ต่อเราเนี่ยมูคอลอตอนที่คอลอแล้วไปแบบบากอนเลิกก็เคลเนาะแต่เราซับโคสากอร์มาโคสากอร์ด้วยแต่บ้านเราไม่ให้ไปเลิกกาเสเนาะ
มันจะกว่าแล้วดูที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกน้ำท่วมในเชียงใหม่เนี่ย
อืม อืม
ที่ดีๆเชียงใหม่ของพี่เอ
อืมไม่ไม่ไม่
เจโบเนาะ
อืม
ดินนั่นน่ะที่เขาน่ะไม่มีน้ำท่วมเลยนะน้ำไม่ขึ้นเลย
อืม ไม่มีแน่นอน ไม่มี
อืมเพราะว่าถมถมที่ดินถมทรายถมก้อนหินนี่
นะ
เตียงเตียงกับถนนเลยครับสูงกว่าถนนอีกเนาะ
อืม อืมไม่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 
เนี่ยอันนี้เป็นผลดีของคนที่มาซื้อที่
ผลดีก่อนอืม
ดีของเขาเนาะ
ดอกพุทธเวนปกติตลอดเนี่ย อะไรอ่ะ
โอเคเนี่ย
มาซื้อซื้อที่ดีดี
อืม
ที่ดีราคาขึ้นนะถ้าซื้อเปิดแบบไม่ใช่โลกโลกไหนโลกไหนมอตปูมอตการโลกน่ะอัปเกรดมีเล่นโลกแบบอัปเกรดล้อมาโลกอัปเกรดล้อโลกอัปเกรดล้อมาไม่เกรดตลอดเกรดทองอัปเกรดทองหรือ
เนาะโด อืม นี่ นี่
เนาะอัปเกรดทองเกรดจะแค่เนี่ยสูง อ่ะอ่ะอ่ะเศรษฐีสิญญาปาราคินี่เสนี่เนี่ยเสียเสียชิลุชิลี
อ๋อ
นะตลอดอัปเกรดทองมา
อืม ครับ
ไม่เกรดโลกพัดเนี่ย อ่าอัปเกรดล้อโลกอัปเกรดล้อ
โอ้วันนี้จระเข้มาใส่เอาสร้อยเขามาด้วยเนาะ
อ่าเขาใส่เขาไม่ได้สร้อย
เลยเลยสร้อยคอก็คือไป
สร้อยใครคือ
หนักมาก
หนามาเนี่ยสร้อยเง
น่าจะหลายหมื่นกะ
อะไรไม่ใช่อะไรมือลายเสเสสาหัส
ใส่
เนาะเนาะไปแห่ไปแล้วตลอดกันเนี่ยโอเคเนาะโอเคเนาะ
อันนี้ดีเนี่ยต้นนรสักแคมข้อนี้
อืม แม่
เย็นนี้เราเจอกันครับ
โอเคเจอกันใหม่กองครับ
ขอครับตับลึกตับลึก
บ๊ายบาย